สวัสดีเจ้า ป้าดาวมาปิ้งป๋าเนาะ ปิ้งปลาเกลือเจ้า ปลาไทยน้อยเนาะ ป้าดาวซื้อมาแล้วก็ป้าดาวก็เอามาลอยน้ำเกลือเจ้า แล้วเอาไปตากแดด ล้างให้สะอาดเจ้า ป๋าไทยน้อย เปิ้นจะขายแพ็คในซองตัวซองตัว ป้าดาวซื้อมาสามแพ็คเนาะ เอาเก็บใส่ในตู้เย็นไว้ก็มีเจ้า เอาไว้ใส่แกงผัก นี่เจ้าปิ้งป๋ากับผัดถั่วงอกเนาะ ผัดใส่ไข่เจ้า ผัดแบบบ้านๆเท่านี้แหละ ทำสองเมนูเนาะ พอดีไปซื้อถั่วงอกมาเจ้า ก็ติดมือมาเหียถุงหนึ่ง เครื่องปรุงก็ใส่แบบซีอิ๊วขาวนี่นะเจ้าใส่น้อยๆเนาะใส่เยอะมันก็จะเค็ม ผงชูรสเจ้า ใส่เลย ไม่ต้องรอเจ้า ใส่ผงปรุงรสนิดนึง พอละเจ้า ผัดของพวกนี้มันแพ้เค็ม ใส่พริกไทยไปนิดนึง อ่าเรียบร้อยแล้วเจ้า ทีนี้ก็มาหาปลาปิ้งต่อเจ้าปลายังมาซุปแต่นั้นเนี่ย <laughs> เต่าแก้วที่ปิดคนเดียวเหรอ ป้าดามจะทำคลิปเดียวกันก้าคลิปเดียวกันนะแก้วนี่เนาะพัดถั่วงอกในกระทะด้วยเจ้า เออ เต่านี่มันมีสองหัวเจ้า โอ้ถ้าป้าดาวมันนะป้าดาวจะทำเมนูว่านี่ เหมาละ บ่ทำละเนย ผัดถั่วงอกปลาปิ้ง <coughs> ร้อยละเจ้าปิ้งปลากับผัดถั่วงอกใส่ไข่ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ